ต้นปีอ่ะให้มันแบบกระชุ่มกระชวยแบบเปี้ยงอะไรอย่างเงี้ยให้มีหรอ ไม่มีฮะ <laughs> ก็ผ่านพ้นไปนะครับกับปี มึงจะเก๊กทำไมเนี่ยปี <laughs> ปีสองพันยี่สิบเอ็ดผ่านพ้นไปแล้วนะครับผมเราอยู่กับเกม Summoner War มาตลอดทั้งปีเลยปีที่แล้ว และเป็นไง ไอ้ปีมันไม่ได้แสงมืดตัวใหม่เลยสักตัว เหลือเชื่อ มันเติมหมดไปเท่าไหร่ไม่อยากจะบ่นหรอกเว้ยแต่มันไม่มาเลย นี่ล่าสุดเขามีแพ็คใหม่ฉลองปีใหม่ด้วยแพ็กเกจสุดพิเศษ <laughs> ใครฉลองครับเนี่ย เติมเดี๋ยวเติม part หน้านะนี่แห้งกรอบไปทั้งตัวแล้ว แต่แพ็คขวาสุดหน้าโดนมี scroll legend นะครับแล้วก็ scroll แสงมืดนะครับผมก็เดี๋ยวมาโดน part หน้าละกัน part นี้เนี่ยเราพูดถึงกิจกรรมใหม่กันนิดหนึ่งนะครับผมต้อนรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด กิจกรรมทอยเต๋าหรรษา ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมจะได้รับลูกเต๋าหนึ่งลูกเมื่อทำภารกิจสำเร็จหนึ่งอย่างทุกวันเพื่อนๆเนี่ยสามารถรับลูกเต๋าได้สูงสุดเนี่ยสามเม็ดสามเม็ดต่อวันคุณผู้ชม ภารกิจก็เข้าเล่นตามนี้นะครับผมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมาทอยลูกเต๋าได้นี่เนี่ยผมได้สองอ่ะได้จีห้าสิบอะไรแบบนี้เข้าใจเล่นนะครับดีมันจะได้ไม่ดูน่าเบื่อซ้ำซากจำเจ อะไรดีเราชมนะอะไรเกลือเราก็บ่น <laughs> ทอยสักลูกสาม หินมันโน ดีต้องชมรับของรางวัลมากมายด้านล่างนะคุณผู้ชมนะวันที่ สิบห้า สิบหก มกราเนี่ยนะครับผมก็จะมีการแข่งนะครับ Summoner War Seer Tournament นะครับผู้เข้าแข่งขันก็ตามนี้เลยนะครับตรงนี้เป็นคนไทยหมดเลยนะครับผมมียอนฮองมีพี่กรมเชอร์เบตนะครับมีทูเลิฟนะครับมีพี่ฮงมีเซล่านะครับมีมังกี้แมนนะครับแล้วก็มีคุณหน้าหมีเป็นกำลังใจทุกท่านเป็นตัวแทนประเทศไทยไปต่อสู้ใน SEA Tournament อีกนะครับผม สู้ๆนะ วันที่ สิบห้า สิบหก นี้อย่าลืมไปเชียร์กันนะครับวันนี้ทำอะไรกันดีไอ้ปิมก็ผสมผสมกันไปละกันนะคุณผู้ชมนะมีทั้งเปิด scroll แล้วก็ตี อาร์ ที เอ ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาดูการเปิด scroll อย่างเดียวมันคืออย่างที่ผมบอกครับเกม Summoner War มันมีอะไรให้เล่นหลากหลายมากนะครับแล้วมันมีแสงมืดให้กรุบกริบสองใบว่ะหรือมันจะเป็นต้นปีที่ดีนะ <laughs> ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยถ้าเราไม่เข้า channel สองพันยี่สิบสอง เราจะไปเข้า channel ไหนผมพูดถูกปะปีนี้ผมวางแผนกับตัวเองไว้เลยขอห้าดาวแสงมืดหนึ่งตัวถ้ามันไม่มาเนี่ยท้ายปีผมจะด่าเกมให้ยับ <laughs> บนบนเฉยๆ ต้นปีอ่ะให้มันแบบกระชุ่มกระชวยแบบเปี้ยงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีหรอ ไม่มีฮะ <laughs> ไม่เป็นไร มีเวลาให้เราตามล่าแสงมืดอีกทั้งปีแต่ผมขอเลยปีนี้ขอตัวหนึ่ง สกอร์ส้มมีไม่เยอะนะห้าสิบกว่าใบนะครับลองเปิดขำๆดูเผื่อห้าดาวมันจะมานะคุณผู้ชมนะ part ที่แล้วเนี่ยผมเผา scroll ไปซะหมดตัวเลยนะครับอันนี้คือฟาร์มมาใหม่นะครับได้มาห้าสิบหกสิบ น่าจะไม่ได้เห็นครับห้าสิบกว่าใบมึงหวังห้าดาวเหรอปิม มึงเพิ่งเล่น Summoners War ไง <laughs> รู้ rate รู้มือกันอยู่ มีหลายตัวนะที่ผมยังไม่มีนะครับผมตัวใหม่เนี่ยมีมีแค่ตัวเดียวนะครับก็คือธาตุน้ำยังขาดธาตุลมและธาตุไฟนะครับจริงๆอยากได้ธาตุไฟธาตุลมไม่ต้องมาเพราะได้ข่าวว่ามันกากนะครับ แต่เวลาที่ท่านผู้ชมเนี่ยเปิดได้ monster ที่มันไม่เก่งเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปน้อยใจเพราะว่า Summoners War เนี่ยเขาเป็นเกมที่มีการปรับนะครับมีการเพิ่ม stat ตัวละครอะไรเงี้ยอยู่เรื่อยๆมีการปรับสมดุล skill ตัวที่ไก่ตัวที่กากเนี่ยนะครับผมวันหนึ่งมันอาจจะเป็นตัวที่เก่งขึ้นมาก็ได้นะครับหลายๆตัวนะถูกปรับขึ้นมาแล้วนะฮะบางตัวปรับมาเก่งเวอร์เลยก็มี บางตัวปรับมากากก็มีกากกว่าเดิมเข้าอีก เป็น บอลไฟยังไม่ใช่ เรียบร้อยห้าสิบกว่าใบไม่ได้ห้าดาวเรื่องปกติอย่าไป paranoid นะครับผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเก็บ scroll ใหม่เดี๋ยวค่อยมาเปิดอีกนะครับชีวิตเรามันก็ต้องก้าวต่อไปอะคุณผู้ชม คุณจะมาแบบว่างุ้งงิ้งร้องห่มร้องไห้โศกเศร้ามันไม่ได้ผมบอกตัวเอง <laughs> คัมภีร์ เอส ดับเบิลยู ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นคัมภีร์ที่เราสามารถเลือก monster ลงไปได้ว่าเราอยากจะได้ตัวไหนนี่คือ monster ที่ผมขาดอยู่ผมใส่ไปแล้วนะครับผมถ้าไม่ได้ก็ ไม่เป็นไร <laughs> ฮึบ เป้งเขาให้เอาไปก่อนเอาไปก่อนสไนลม ว้าวมีความสุขชิบหายเลยว่ะ เป้งเขาให้กากอย มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อย เป้งนี่ไงสไน เราลองไม่คาดหวังดูดิปิมมึงคาดหวังมึงก็จะผิดหวัง ไม่คาดหวังกูจะเติมมาทำอะไรล่ะ <laughs> กูเติมมากูก็ต้องคาดหวังว่ากูจะได้ตัวดีๆดิใช่ไหมชิบหายมีใครอยากเอาเงินโยนทิ้งมั่งอะไม่มีหรอก <laughs> มา มาหน่อย ฮับเขาให้โอ้ยเหลือเชื่อโว้ย มาหน่อยดิวะ ฮับโอ้ย แม่งสิบใบไม่มาเลยทุเรศไปเปล่า ว้าว ว้าวธาตุไฟธาตุไฟมา ลม อ๋อ อ๋อ สีหน้าของคนดีใจฮะ ไม่ไม่มีความเก่งเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่ไม่ไม่มีเลยอ่ะจริงๆตัวนี้ไม่ไม่มีความเก่งเลยอ่ะก็อย่างที่ไอคนต้นคลิปมันพูดไปตัวไหนที่มันไม่เก่งเนี่ยอนาคตมันอาจจะปรับมาเก่งก็ได้ <laughs> คือธาตุลมเนี่ยได้มาก็ ก็ดีครับก็ดีก็ดีกว่าไม่ได้แต่ถามว่าดีใจไหมผมผมเฉยๆอยู่อ่ะคือทั้งธาตุลมและธาตุน้ำเลยนะครับคือเป็นตัวที่ใช้ยากมากอนาคตน่าจะมีการปรับแหละแต่ตอนนี้มันมันยังไม่ได้เลยนะครับบ่นบ่นได้ยังบ่นอีก <laughs> อ่ะไอ้ปิมได้ก็ถือว่าดีได้ก็ถือว่าโชคดีไป แต่จริงๆมันน่าเป็นธาตุไฟจริง ตัวแม่งเท่แต่โคตรกากเลย <laughs> อ่ะขำๆไปแล้วกันสำหรับการเปิด scroll ก็ยังพอให้เห็นกันบ้างห้าดาว ตอนนี้เนี่ยนะครับผม อาร์ ที เอ เพิ่งจะ re season นะครับ re มายังไม่ถึงอาทิตย์เลยมั้งตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงไต่ rank กันนะครับผมก็ไต่แบบต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กของผมมาตอนนี้ผมอยู่อันดับที่สี่ร้อยกว่านะครับแต้ม หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด มาสักปีกนะครับผมตี อาร์ ที เอ กันบ้างขำๆนะครับกลัวมันจะขำไม่ออกเลย <laughs> เอาหน่อยปิมมาหน่อยตัวแรกเล่นตัวอะไรดีวะปิมตัวแรกเล่นตัวอะไรดีวะตัวแรกเล่น <laughs> ตัวแรกไม่รู้จะเล่นอะไรอะท่านผู้ชมอ่า อ่าอ่ะผมใส่ผู้กันลมไปก่อนแล้วกันโอ้โห มาเราเล่นซีซีเลยซีซีจ๋าเลยนะครับไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ออก turn นะครับผมเล่นซีซีจ๋าๆเลยถ้าสมมุติว่าแพ้ก็คือก็คือปิดคลิปเลยนะ โอ้ โอ้ย ตัวแม่งดูเดือดอะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าตัวเขาแม่งดูเดือดว่ะ มาซีซีไปเลยปิมไม่หมูก็จ่าเว้ย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่า damage ผมเนี่ยนะครับจะจะพอไหมต้องใช้คำนี้นะไม่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าด้วยนะครับตอนนี้มีตัวที่จะแบนในใจแล้ว ไอสัตว์สงสัยต้องเปลี่ยนตัวแบน <laughs> เฮ้ยปิมอย่าเครียดดิวะ Summoners War เล่นมันต้องสนุกดิ มึงเครียดทำไมอ่ะ โอ้โหเด็กมันเอาผมก่อนเลยว่ะตึงตึงตึง เร่งให้ฝั่งนู้นมันออกก่อนเอาให้ม้าเขาออกมาก่อนดูดิว่าม้าเขาจะออกมาเล่นแบบไหน โอ้โหแม่งเอ็กด้วยโอ้โห ว้าว อะไรครับเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะ ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆอ่ะแม่งแบบ สุดจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะเดี๋ยวแม่งสตันผมอีก แพ้แล้วเนี่ย เฮ้ย กลัวเลย หรือว่าผมควรแบนดีเควะตอนเนี้ย กลัวแล้ว โอ้โหแพ้แล้วครับตอนนี้ น่าจะเล่นผิด จริงๆแล้ว หรอผมไม่ควรเอาริวออกไปเหรอ หรือผมกำลังถามตัวเองอะกูเล่นผิดตรงไหนวะเนี่ย ช่างมันนะครับช่วงต้นซีซั่นเนี่ยนะครับสามารถโยนแต้มได้แบบสนุกสนานเลยคุณผู้ชมเล่นแบบว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับช่วงต้นเนี่ยมาเอาไหมแม่งเฮ้ย แม่งสวนซะ มาว่ะมาว่ะคุณผู้ชมผมเจอทีม speed จ๋าว่ะมาว่ะเด็กมันมาว่ะเด็กมันมาว่ะนี่เขาเล่น speed จ๋ากับผมเลยนะโอ้โห โอ้โห กลัวอะไรไปสู้มึงครับเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ได้ปะได้ปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะได้ปะวะ เดี๋ยวก่อนนะฟึบฟึบฟึบสมมติว่าเราแบน ดี เค นะครับก็จะเป็นการวัด speed เลยผมว่าแบน ดี เค อ่ะ work สุด แล้วถ้าเป็นกรณีแบบนี้ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับตัวตัวนี้เนี่ยไวสุดคือฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัวไหนจะไวสุดก็แล้วแต่เขาจะออกมาลบ buff เราแล้วฝั่งเราเนี่ยมีผู้กันน้ำเราจะเล่นเกตทั้งทีมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมคิดไหมว้าย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เรา speed แค่นี้จะมาเล่น speed อุ้ยเราเราเรา อุ้ยเยกด้วยอุ้ย อุ้ยเอาดิมาดิ มาดิมาดิ อุ้ยอุ้ย อุ้ย ยา อ่าพอพอพอขำๆ อาร์ ที เอ ขำๆแล้วกันนะครับส่วนแพ็คนี้เดี๋ยว ผ่านหน้านะเออเดี๋ยวแหมใช้เงินไปเยอะหลายๆคนก็น่าจะเห็นนะครับช่วงนี้ <laughs> ก็ต้องเผาๆเรื่องใช้เงินนิดนึง นอกจากนี้เนี่ยนะครับ Summoners War เขามีกิจกรรมแจกนะครับเป็นปฏิทินนะครับผมก็รายละเอียด เด้งขึ้นให้นะครับก็ไปติดตามกิจกรรมกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกัน part ต่อไปฮะ PRIMKUNGอยากจูบคุณ <laughs>